กาญจนบุรี เปรมชัยได้ถูกปล่อยตัวจากเรือนจำทองผาภูมิแล้ว โดยมีทนายความและพนักงานของอิตาเลียนไปรอรับ แต่ต้องพยุงตัวไปขึ้นรถนอนออกไปโดยไม่ได้พูดอะไรกับสื่อที่ไปรอแต่เช้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา สิบห้าจุดสามศูนย์ นาฬิกา ที่บริเวณหน้าเรือนจำทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี เจ้าหน้าที่ได้ทำการปล่อยตัวเจ้าสัวนายเปรมชัย กรรณสูต โดยมีเจ้าหน้าที่บริษัทอิตาเลียนไทยดีเวลลอปเมนต์จำกัดมหาชน พร้อมด้วยนายวิทูลยิ้มพราย คนสนิทของนายเปรมชัย กรรณสูต ได้พยุงตัวเจ้าสัวเปรมชัยออกจากประตูเรือนจำ ไปขึ้นรถบ้านหรือรถนอนยี่ห้อเบนซ์ หมายเลข หกสองหกสาม กรุงเทพมหานคร โดยไม่พูดอะไรกับสื่อมวลชนจากนั้นรถได้ขับออกจากเรือนจำมุ่งหน้าไปยังเดินทางไปยังโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ เพื่อพบแพทย์ประจำตัว เพื่อทำการตรวจสุขภาพ ซึ่งได้นัดหมายไว้ล่วงหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้ทางครอบครัวและตัวคุณเปรมชัยรู้สึกดีใจ ที่ได้การปล่อยตัวในวันนี้ เนื่องจากอายุมากแล้ว หกสิบเก้า ปี ประกอบกับที่ผ่านมามีปัญหาสุขภาพมาโดยตลอด ทันทีเนื่องจากดูอาการของเจ้าสัวเปรมชัยอ่อนเพลียมากๆ นายวิทูลยิ้มพรายคนสนิทของนายเปรมชัยได้กล่าวเพียงสั้นๆว่า ทางครอบครัวรู้สึกดีใจที่นายเปรมชัยได้ออกจากเรือนจำวันนี้ และต้องรีบนำตัวคุณเปรมชัย ส่งไปยังโรงพยาบาลในกรุงเทพเพื่อตรวจร่างกายโดยเร่งด่วน ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน